กระแสความนิยมที่มีต่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวชุมชนเพื่อคนทั้งมวลกำลังได้รับการตอบรับอย่างต่อเนื่องนะครับจะเห็นได้จากแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและชุมชนต่างๆที่พร้อมใจการปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่ให้มีอารยสถาปัตย์หรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นที่จอดรถทางลาดและห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและมนุษย์ล้อหรือคนที่ใช้รถเข็นให้สามารถใช้บริการได้เข้าถึงได้โดยสะดวกและปลอดภัยตามกติกาสากลว่าด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งรับผิดชอบดูแลโบราณสถานและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ต่างๆทั่วประเทศซึ่งล้วนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ล้ำค่าน่าสนใจกระทรวงวัฒนธรรมจะมีนโยบายในการส่งเสริมและสร้างทำอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design ในแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมทั่วไทยอย่างไรบ้างต้องไปคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณอิทธิพล คุณปลื้มครับ
วันนี้เราอยู่ที่พระที่นั่งอิสราวินิจฉัยนะครับซึ่งเป็นท้องพระโรงวังหน้า
อ่าครับ
นะครับตามที่พี่อ๋อยได้พูดถึงนะครับท่านผู้ชมเรามีนโยบายในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมให้เข้าถึงคนทั้งมวลซึ่งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครแห่งนี้นะครับได้ทำการปรับปรุงเรื่องของทางลาดห้องน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกการเข้าถึงเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ
แล้วก็ยัง
้ครับ
ให้นโยบายไปถึงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอีก 44 แห่งทั่วประเทศให้ปรับปรุงเพื่อให้เข้าถึงคนทั้งมวลด้วยนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับสาธุเลยครับรัฐมนตรีครับ
<laughs> ดีครับ
เพราะปกติพูดถึงโบราณสถานโดยเฉพาะวังเก่าแก่โบราณนี่
ครับ
วิวแชร์ได้ยินถอดใจเลยเจอแต่ขั้นบันไดสูงชัน
เพราะตัวอาคารสถาปัตย์เดิมเนี่ยเรายังคงอนุรักษ์ไว้นะครับแต่เราไปเพิ่มในส่วนของทางลาดที่จะสามารถให้วีลแชร์เนี่ยข้ามผ่านตัวธรณีประตูได้เพราะว่า
อ่า อ่า
ในอดีตเนี่ยก็จะมีธรณีประตูสูงขึ้นมาในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทุกแห่งนะครับโดยเฉพาะที่นี่พระนครเนี่ยทำเสร็จหมดแล้วเราจะทำเป็นทางลาดเพื่อให้วีลแชร์สามารถเดินทางเข้าชมได้นะครับจะมีหลายๆวัตถุประสงค์นะครับทั้งในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นกลุ่มผู้สูงวัยก็มีใช้วีลแชร์บ้างบางส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นรถเข็นเด็กไปกับครอบครัวเนี่ยแล้วก็พาลูกมาด้วยก็เป็นรถเข็นเด็กก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นเนี่ย
หรือแม้แต่คนท้อง
ใช่คนท้องที่
ก็เข้าถึงได้มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ได้
ใช่ครับ
สะดวกปลอดภัยด้วย
ใช่ครับเพราะอันนี้ก็เป็นนโยบายหลักอยู่แล้วนะครับนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเนี่ยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆรัฐบาลก็มีนโยบายเรื่องของการปรับปรุงแล้วก็เรื่องของการเข้าถึงทั้งหมดนะครับในอารยสถาปัตย์
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to
นี่ครับมีโอกาสต้องมาเที่ยวชมกันให้ได้เลยนะครับนี่หลายๆครั้งในชีวิตเนี่ยไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยนะรัฐมนตรีฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าที่พระที่นั่งในหมู่พระวิมานที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเนี่ยจะเป็นวังหน้าเดิมแล้วก็จะมีรายละเอียดที่ตอนนี้เราจัดหมวดหมู่ตั้งแต่เครื่องมุกเครื่องเงินแล้วก็เรื่องของศาสตราวุธต่างๆแม้กระทั่งในเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์นะครับตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับตอนนี้การเข้าถึงเนี่ยทั้งในเรื่องของการเว้นระยะเรื่องของ
อืม ครับ ครับ ครับ
พื้นที่ที่ไม่มี
อ๋อ ครับ
สิ่งที่กีดขวางที่เป็นอุปสรรคแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาชมโดยเฉพาะที่นี่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเนี่ยจะมีความครบครันสมบูรณ์แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวก
อืม แล้วก็ใครที่เคยมาแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยมาเป็นระยะระยะนะดีฮะแล้วรู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยน
ครับ
วัตถุที่มาจัดแสดงเป็นรอบๆไปเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับก็จะมีวัตถุ
อ่า
โบราณที่จัดแสดงในส่วนของการเก็บไว้ในคลังพิพิธภัณฑ์ที่เราเก็บไว้เป็นแสนแสนชิ้นเลยนะครับแล้วก็จะมีการหมุนเวียนมาจัดแสดง
อืม โอ้โห ครับ
นะครับส่วนอาคารจัดแสดงนั้นก็จะอยู่ในหมู่พระวิมานแล้วก็ห้องโถงแห่งนี้ครับพระที่นั่งอิสราวินิจฉัย
อืม ครับ
By your wonderful friendly design.
โอ้โหรัฐมนตรีครับนี่ขนาดท่านนโปเลียนโบนาปาร์ตแห่งฝรั่งเศสยังมาอยู่ที่นี่เลยนะครับ
ครับ ก็อันนี้เป็นผลงานที่จัดแสดงรูปปูนปั้นของสมเด็จเจ้านโปเลียนที่1นะครับก็ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครก็นำจัดแสดงเป็นตู้จัดแสดงที่คุมอุณหภูมิคุมแสงนะครับเพื่อ
อ๋อ อืม อ๋อ
เรื่องของความเหมาะสมและการเก็บรักษา
อ๋อนี่ก็เป็นทรัพย์สมบัติล้ำค่าของแผ่นดินไทยนะรัฐมนตรีฮะ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ต้องอย่าพลาดนะครับต้องมาเที่ยวชมกันให้ได้นะครับและโดยเฉพาะมนุษย์ล้อทั้งผู้สูงวัยหรือผู้ป่วยพักฟื้นเพราะตอนนี้เราดำเนินหน้าสู่ medical hub นี่นะ
ใช่ครับใช่ครับสังเกตว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมีมาทุกวัน
อ่า
นะครับที่เป็นครอบครัวนะครับจะมีวีลแชร์บ้างรถเข็นเด็กบ้างเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ถือว่าได้รับความนิยมด้วยอย่างเวลาเราไปหลายๆประเทศอย่างเช่นเราไปอังกฤษ
อ่า อ่า
British Museum ใช่ไหมครับไปเยอรมันที่เบอร์ลินก็มีพิพิธภัณฑ์ใหญ่แม้กระทั่งไปญี่ปุ่นก็มีทั้งพิพิธภัณฑ์สมัยเอโดะพิพิธภัณฑ์
อ่าใช่ใช่ อ่า อืม
โชกุนต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นข่องเราก็มีครับที่นี่นะครับเป็นหมู่พระวิมานแล้วก็ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครแล้ว
ใช อืม อ่า
Here in Thailand, the land of the free.
กระทรวงวัฒนธรรมขับเคลื่อนและพัฒนาอารยสถาปัตย์ด้วย Friendly Design เพื่อให้คนทุกวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้สะดวกทันสมัยปลอดภัยในแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลครับ
By your wonderful friendly designs, no one shall be left behind. Here
ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีก็เสร็จภารกิจจะไปไหนต่อครับท่านรัฐมนตรีครับ
ไปภารกิจต่อครับวัดท่าทอง
โอ้โหวันหนึ่งกี่งานครับเนี่ย
ก็แล้วแต่วันแต่ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์จะมากหน่อยถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นงานประเพณีเป็นงานที่ออกต่างจังหวัด
อ๋อ แล้ววันนี้ก็ขับเองเลยเหรอครับ
ก็แล้วแต่วันแต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีที่ไหนต่อมาเสร็จงานก็กลับบ้านพักได้เลย
อ่า นี่โอ้โหขับเองเลยนะนี่ของจริง
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่อ๋อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
Through our friendly design.